นี้เราไปติดตามอาการอาพาธของหลวงพ่อคูณกันนะคะ เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ คณะแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ได้นำตัวหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเกจิดังวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะคะ ส่งเข้ารักษาตัวในอาการอาพาธอย่างโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ ภายหลังพบว่ามีภาวะหัวใจหยุดเต้น ทีมแพทย์ก็ได้ปั๊มหัวใจและรีบส่งรักษาต่อค่ะ เมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้นะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ได้จำวัดหลับและหยุดการหายใจ พยาบาลประจำโรงพยาบาลด่านขุนทดร่วมกับทีมแพทย์พยาบาล จากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ที่มีกำหนดที่จะต้องมาตรวจหลวงพ่อคูณทุกเช้ามืดวันศุกร์ประจำทุกสัปดาห์นะคะ เร่งช่วยกันปั๊มหัวใจหลวงพ่อคูณ จนมีสัญญาณชีพจรเต้นขึ้นมาและใส่เครื่องช่วยหายใจนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาทันทีค่ะ เบื้องต้นนะคะแพทย์ได้นำตัวหลวงพ่อคูณไปเอ็กซเรย์และตรวจคลื่นหัวใจ โดยทีมแพทย์ถวายการรักษาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ท่ามกลางการราชสีมา ท่ามกลางการดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิด สำหรับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ ก่อนหน้านี้ท่านมีอาการอาพาธต้องรักษาตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อ ที่เป็นห้องปลอดเชื้อมาตลอดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยทีมแพทย์นะคะให้ฉันอาหารทางสายยางผ่านช่องท้องค่ะ
สิบหกถึง